แม่ห้างแม่ห้างแม่ห้าง แม่ห้าง เย้ เฮ้เฮ้ ลืมใจจังมาเจอแม่ห้างมาจ้าจริงจ้าจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าหล่อนนั้นนะอายุ
แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
<laughs> ไปไหนไปถ่ายรูปตรงนู้นไปเร็วๆไปถ่ายรูปตรงนู้นไปเอาอันนี้วางไว้นี่แหละเลียนเลียนไปถ่ายรูปของคุณแล้วเลยเลียนบอเอานี่วางไว้นี่ เลียนไปพุ่นเลียนมองสีเขียวเลียนมองสีเขียว อ่ะ action เอานี่บ่
Go.
เอา action เอาไปตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละ stop หนึ่งสองสาม อ่ะเปลี่ยน เอาสวยๆสิลูกเอาที่หนูว่าหนูสวยที่สุดเลยอะ แบบเบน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 ที่สุดเลยอะลูก อันนี้สวยสุดแล้วใช่ไหม ทำท่าแบบไม่สวยสิ ปะกุ้งต้อง
Voiture.
บะมี อ่ะแลนเอาหนึ่ง
J'entends le bruit.
เอาแบบที่หนูสวยที่สุดอะลูกที่หนูว่าหนูสวยที่สุดแล้วอะ แบบที่สุดของที่สุดอะลูก อันนั้นสวยสุดแล้วใช่ไหมคะ ทำน่ารักน่ารักสิลูก แบบขอบคุณค่ะสิลูกขา เอาขอบคุณค่ะห้าโมงสิลูกไม่เอาแบบนี้เอาแบบขอบคุณสวยๆนี่แบบนี้ค่ะ
Si. En fait, on veut que je fais du ninja.
อีหยังมันเป็นท่าหยังเสียน เอ้ยไม่เอา เอางั้นเอาทางสิก็ได้เอา <laughs> เอาดีสิลูกเอาย่อย่อย่องย่อย่องย่อจ้าจ้าแบบสิแล้ว
Comme ça.
บอสองขาก้าวออกมา
Mais on, on va faire semblant que je fais du ninja.
แล้วก็สองมือ เออแบบนี้แล้วก็แบบสิ เร็วๆให้ดู สวัสดีค่ะย่องเยาะยอดยอด ย่องเยาะ ก้มลง สองมือพนมมือ สองมือทุจ้า <laughs> ถุงมือทุจ้า ทุจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
Un.
<laughs> ไป
ใช่